ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของนักศึกษา ภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ทำให้กับคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ เป็นเปียโน ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นแท่นที่ทำจากอลูมิเนียมและเหล็กนะครับสำหรับให้คนขึ้นไปเหยียบ ขึ้นมาได้เลยนะครับ หลักๆก็จะประกอบด้วย ตัวเปียโนแล้วก็ อันนี้เป็นบอร์ด control นะครับ แล้วก็ เป็นวงจรขยายเสียงนะครับ ก็เมื่อเรากดคีย์ไหนเสียงก็จะดังคีย์นั้นขึ้นมานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ครับ สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเดิมก็ตั้งงบไว้ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้เรา เพิ่งใช้งบไปประมาณรวมแล้วก็ตกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ